โป๊ะคาด้า เธอคนนี้แหละเมียน้อยตัวจริงป้องสวยน่ารักมาก กำลังสนุกเข้มขึ้นสุดๆสำหรับละครเรื่อง วี ไอ พี รักซ่อนชู้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดหลังจากที่ตามจับชู้ของป้องณวัฒน์มาพักใหญ่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าสาวที่เป็นชู้กับป้องนั้นเธอคือใคร นั่นคือลิซ่ารับบทโดย เพิร์ทวีรินสรา นักแสดงสาวหน้าใสดาวรุ่งมาแรงในตอนนี้ งานนี้หลังจากรู้ตัวเมียน้อยแล้วทำเฟ้นละครอินจัดด่ากันยับ และหลักฐานยืนยันว่าเธอคือลิต้าจริงๆ คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นทั้งสองคนอยู่ด้วยกันในลิฟต์นั่นเอง สำหรับเพิร์ทวีรินสรา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยนวัตกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาการจัดการมรดกวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ บี เอ็ม ซี ไอ